สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจกรางวัลกันแล้วนะคะ เย้ นะคะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนหรืออะไรยังไงหรือไม่ดีอะไรยังไงนะคะ ก็ต้องขอประทานโทษกันด้วยนะคะ ก็นี่นะคะเราจะมาแจกเป็นอะไรก็มาเชิญดูกันได้เลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะมาดูกันนะคะ เราขอเชิญคุณราริตี้ผู้พิธีกรหรือนักแสดงชั้นนำของช่อง My Love Pony Love S ของเรานะคะ เชิญได้เลยค่ะ เรียกฉันมาทุกงานเลยนะ ก็คุณดังไงคะฉันก็ต้องโปรโมทช่องข่าวของฉันหน่อยนะคะ ฉันดีๆช่วยนะคะ ก็มาดูของที่เราจะแจกเลยค่ะ อ้าว ของหาย ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เย่ ก็มันสวยมากนะคะ ก็เรามานี่สิ ค่ะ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  นี่เราจะ คือเราจะแจกตัวนี้นะคะ เย่นะคะ ก็โอเคค่ะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปแจกรางวัลพิเศษค่ะ คือเราจะแจก วันจะเราจะแจกในคลิปเดียวแล้วก็เราจะจับในคลิปเดียวค่ะ เย่เพื่อไม่การเป็นเสียเวลานะคะ คือเราขี้เกียจรอนะคะ คือมันนานนะคะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเอารายชื่อมาก่อนนะคะ คือเราเล่นค้ากันจนเหลือแค่นี้กันแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ มาจับกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ ขอเอาสินค้าไปวางไว้ตรงนั้นค่ะโอเคค่ะ เราก็จะมาจับกันเลยนะคะ ขอวางก่อนเนาะเราขอจับ หลับตาก่อนนะคะเนี่ย ขอจับเอานี้ก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นตัวอะไร ไม่ใช่ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นช่องอะไร โอเคค่ะ มาดูกันค่ะ อีกคือเราหลับตาอยู่ คือเราหลับตาอยู่ ผู้โชคดีของเราในวันนี้ก็คือ คนนี้นั่นเองค่ะ เย่ก็คือ LPS Ink TV นะคะ ทำไมก็ไม่โฟกัส นี่นะคะ คือผู้โชคดีก็คือ LPS Ink TV เย่ขอแสดงความยินดีกับ LPS Ink TV กันด้วยนะคะ คุณคือผู้โชคดีที่ได้โพนี่ตัวนี้ค่ะ คุณคือผู้โชคดีที่ได้ตัวฉันนะคะ กับฉันขายตัวเลย นี่อย่าพูดอะไรไม่ดีกับคลิปฉันสิ ค่ะ ขอโทษ ตบปากหนึ่งครั้งสิ ดีมาก มานี่เดี๋ยวนี้เลย ทำไมล่ะคะ ก็ขอประทานอภัยนะคะ คือนักแสดงรุ่นใหม่ของเราไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรนะคะ คือสินค้าของเราก็คือเป็นโพนี่ คือขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เย้ แต่คลิปนี้คือเราแจกแค่หนึ่งรางวัลนะคะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะ เหลืออีกสองรางวัลที่เราคะกันนะคะ ก็คือคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ ส่วนรายชื่อที่เหลือนะคะ คือที่มันไม่ได้อยู่ในตะกร้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารวมกันหมดเลยนะคะ รวมกับนี่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยินดีด้วยนะคะ LPS Ink TV ค่ะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ